ครับ อันนี้ก็จะเป็นกลุ่มลำดับที่สองนะครับ มาตรการ ปรับปรุงประสิทธิภาพการเผาไหม้หม้อไอน้ำนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสมาชิกกลุ่มนะครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพของห้องหม้อไอน้ำครับ แล้วก็เป็นตัวหม้อไอน้ำครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็นสภาพก่อนปรับปรุงนะครับ โรงงานนะครับมีการใช้หม้อไอน้ำขนาดหนึ่ง หนึ่งตันต่อชั่วโมงนะครับ จำนวนหนึ่งชุดโดยใช้ น้ำมันเตาเกรด เอ นะครับ เป็นเชื้อเพลิงเพื่อตรวจวัดองค์ประกอบของก๊าซไอเสียครับ อของหม้อไอน้ำครับ พบ พบว่าปริมาณออกซิเจนครับเท่ากับ สี่เปอร์เซ็นต์ โดยปริมาตรอุณหภูมิของไอเสียอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ องศานะครับ ซึ่งหม้อไอน้ำที่ ใช้เชื้อเพลิงเหลวขนาด กำลังการผลิตไอน้ำไม่เกิน สิบ ตันต่อชั่วโมงนะครับ ควรมีค่าออกซิเจนไม่เกิน สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ครับ จากการสำรวจนะครับ การใช้หม้อไอน้ำพบว่าออกซิเจนที่ทำการตรวจวัดได้พบว่าไอเสียพบมาตรฐาน แสดงให้เห็นถึง อากาศที่ใช้ในการเผาไหม้เชื้อเพลิงมีมากเกินไป ซึ่ง สัดส่วน นี้ นำพาความร้อนออกไปทางปล่องไอเสียครับ
ค่ะ สภาพหลังการปรับปรุงหม้อไอน้ำนะคะ จากการสำรวจและตรวจวัดนะคะทำให้ทีมงานอนุรักษ์พลังงานของโรงงานมีความคิดที่จะปรับอัตราส่วนการเผาไหม้ของหม้อไอน้ำนะคะ ให้อยู่ในระดับค่ามาตรฐานค่ะ เพื่อช่วยลดการใช้เชื้อเพลิงน้ำมันเตาเกรด เอ ของหม้อไอน้ำลงค่ะ วิธีการตรวจสอบผลการประหยัดหลังปรับปรุงนะคะ โรงงานนะคะดำเนินการควบคุมปริมาณอากาศที่ใช้ในการเผาไหม้ให้น้อยลงค่ะ โดยการปรับอัตราส่วนการเผาไหม้ของหม้อไอน้ำนะคะ ให้มีค่าออกซิเจนอยู่ที่ สี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ ทั้งนี้นะคะจำเป็นต้องพิจารณาปริมาณการเกิดก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์นะคะ ให้อยู่ในปริมาณที่ต่ำด้วย เนื่องจากถ้าปรับลดปริมาณก๊าซลงมากเกินไปจะทำให้เกิดการเผาไหม้ที่ไม่สมบูรณ์ค่ะ อ่าซึ่งการตรวจสอบผลประหยัดนะคะ จากการคำนวณและการจดบันทึกการใช้เชื้อเพลิงในแต่ละเดือนค่ะ เปรียบเทียบการใช้พลังงานก่อนและหลังการปรับปรุงนะคะ การใช้พลังงานก่อนการปรับปรุงอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นสามพันแปดร้อยเจ็ดสิบสาม ลิตรต่อปี หรือ สิบล้านสี่แสนห้าหมื่นหกพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดหนึ่งเจ็ด เมกะจูล หรือ สี่ล้านสี่แสนหกหมื่นหนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเอ็ดจุดหนึ่งเจ็ด บาทต่อปี การใช้พลังงานหลังการปรับปรุงนะคะ อยู่ที่ สองแสนหกหมื่นเก้าพันหกสิบจุดสองหก ลิตรต่อปี หรือ สิบล้านสองแสนเจ็ดหมื่นสองพันเจ็ดร้อยยี่สิบจุดเจ็ดสาม เมกะจูล หรือ สี่ล้านสามแสนแปดหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ดจุดหกสี่ บาทต่อปีค่ะ พลังงานที่ประหยัดได้นะคะ อยู่ที่ สี่พันแปดร้อยสิบ สองจุดเจ็ดสี่ ลิตรต่อปี หรือ หนึ่งแสนแปดหมื่นสามพันเจ็ดร้อยห้าสิบจุดสี่หนึ่ง เมกะจูล หรือเป็นเงิน เจ็ดหมื่นแปดพันสามร้อยเก้าสิบเก้าจุดห้าสาม บาทต่อปีค่ะ หมายเหตุนะคะ ไม่มีเงินลงทุนนะคะ เนื่องจากโรงงานดำเนินการเองทั้งหมดค่ะ
ในส่วนของวิธีการคำนวณนะครับ หนึ่งปีจะใช้น้ำมันเตา สองแสนเจ็ดหมื่นสามพันแปดร้อยเจ็ดสิบสาม ลิตร มีความหนาแน่น ศูนย์จุดเก้าห้า กิโลกรัมต่อลิตร มีค่าความร้อนต่ำของเชื้อเพลิง สามสิบแปดจุดหนึ่งแปด เมกะจูลต่อลิตร หรือ สี่สิบจุดหนึ่งแปดเก้า เมกะจูลต่อกิโลกรัม ความร้อนจำเพาะของก๊าซเสีย หนึ่งจุดสามเก้า กิโลจูลต่อ นอร์มอลคิวบิกเมตร ต่อองศาเซลเซียสนะครับ อุณหภูมิบรรยากาศ สามสิบหก องศาเซลเซียส ราคา สิบหกจุดสองเก้า บาทต่อลิตร ต่อมาเป็นระดับการใช้พลังงานก่อนปรับปรุงนะครับ มีออกซิเจนออกจากห้องเผาไหม้ สิบเปอร์เซ็นต์ อุณหภูมิไอเสีย หนึ่งร้อยหกสิบ องศาเซลเซียส ปริมาณอากาศจากการคำนวณอยู่ที่ สิบจุดหนึ่งห้าแปด นอร์มอลคิวบิกต่อกิโลกรัมฟิวส์ ปริมาณไอเสีย สิบจุดหกห้าสี่ นอร์มอลคิวบิกต่อกิโลกรัมฟิวส์ อัตราส่วนอากาศ หนึ่งจุดเก้าหนึ่ง ปริมาณก๊าซไอเสียจริง สิบเก้าจุดแปดเก้าเจ็ด นอร์มอลคิวบิกต่อกิโลกรัมฟิวส์ ความร้อนที่สูญเสียไปกับก๊าซเสียนะครับ จะอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นสองพันสี่ร้อยห้าจุดแปด เมกะจูลต่อปี หลังปรับปรุงแล้วนะครับ เปอร์เซ็นต์ออกซิเจนจะลดเหลือ สี่เปอร์เซ็นต์ อุณหภูมิไอเสียสูงขึ้นเป็น หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซลเซียส อัตราส่วนอากาศลดลงเป็น หนึ่งจุดสองสี่ นะครับ ปริมาณก๊าซไอเสียจริงจึงลดเหลือ สิบสามจุดศูนย์เก้า นะครับ และลดความร้อนที่สูญเสียไปกับก๊าซเสียนะครับ เหลือ เจ็ดแสนแปดพันหกร้อยห้าสิบห้าจุดสี่หนึ่ง ซึ่งพอเทียบกันแล้วนะครับ จะสามารถประหยัดการใช้เชื้อเพลิงไปได้ สี่พันแปดร้อยสิบสองจุดเจ็ดสี่ ลิตรต่อปี เมื่อคูณกับราคาต่อลิตรนะครับ ก็จะสามารถประหยัดเงินไปได้ เจ็ดหมื่นแปดพันสามร้อยเก้าสิบเก้าจุดห้าสาม บาทต่อปีนะครับ